สวัสดีครับเพื่อนๆชาว CompleteTV ครับ วันนี้ผมมีกราฟิกการ์ดครับจากแบรนด์ GALAX นะครับ แบรนด์นี้หลายคน รู้จักดีนะ เพราะว่ารุ่นใหญ่ของเขาอย่างพวกตระกูล Hall of Fame นะครับ ตระกูล HOF ของเขาเนี่ย ทำผลงานไว้ได้โหดมากนะครับ ทั้งเรื่องของการ overclock ความสวยงามรวมถึงความใหญ่นะครับ คราวนี้มาถึงซีรีส์ของตัว OC บ้างนะครับ ตัว OC มันแน่นอนก็คือการ overclock มาจากทางโรงงาน โดยตัวที่เราหยิบมาในวันนี้ครับ เป็นในซีรีส์ สิบ เหมือนกัน แต่เป็นตัวใหม่น้องใหม่ที่เพิ่งมีการเปิดตัวนั่นก็คือ Geforce GTX หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้มีชื่อว่า GALAX Geforce GTX หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ OC ครับ โดยในรุ่น OC ของเขานะครับ ตัวนี้เขาจะใช้ชื่อว่า Factory Overclocker นั่นเอง มันเป็นรุ่น OC จากตัวเดิมตัวที่เป็น reference นะนะ แต่ reference card ของ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ไม่มี จากทางโรงงานเนี่ยก็คือ OC ขึ้นมาเพิ่มนะครับ แล้วก็ปรับแต่งในเรื่องของ sink ทำให้มีการระบายความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ออกมามี สอง แบบ มี หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ แล้วก็ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti นะครับ ก็โอเค เรามาดูจากหน้ากล่องก่อน หน้ากล่องครับเขาจะเป็นเหมือนเดิมเลย เป็นเหมือนเอกลักษณ์ของทาง GALAX ครับ ก็จะมีเหมือน เป็นคนเงาดำๆอ่ะยืนถ่ายเหมือน Silhouette อยู่นะ ด้านหน้าก็มีชื่อรุ่น GTX หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ OC นะครับ มี RAM ด้วยกันสองจิกนี่ครับ จี ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ PCIe สามจุดศูนย์ มีในส่วนของ Dual Link ดี วี ไอ ดี นะครับ แล้วก็มี เอช ดี เอ็ม ไอ DisplayPort นะครับ ก็เป็นช่องแบบมาตรฐาน ด้านข้างก็บอกในชื่อรุ่นเหมือนกันนะครับ ด้านหลังครับก็มีเสริมในเรื่องของฟีเจอร์นะครับ ในการเชื่อมต่อ Home Entertainment ต่างๆนะครับ เชื่อมต่อ สาม จอ หรือว่าเชื่อมต่อแบบ โฟร์ เค ต่างๆนะครับ ก็จะมีบอกไว้ ส่วนตรงนี้ก็จะมีในเรื่องของฟีเจอร์ของทาง GALAX เขานะครับ ทั้งการเชื่อมต่อ สาม จอ มีการปรับจูนโดยผ่านซอฟต์แวร์นะฮะ แล้วก็ มีในเรื่องของการระบายความร้อนที่ดีมากยิ่งขึ้นจากตัวเดิมๆนั่นเองนะครับ ตัวนี้รองรับประกัน สาม ปีด้วยกันนะ ในอุปกรณ์ bundle ครับเขาก็จะมีแผ่น ดี วี ดี มาให้ driver นะครับ แล้วคู่มือการใช้งานมาให้นะครับ ตัวการ์ดครับ มาแบบมาตรฐานเลย การใช้งาน สอง สล็อตนะฮะ ตัวการ์ดมาขนาดเล็กๆ เท่าฝ่ามือ body sink เนี่ยเป็นพลาสติกนะครับ พัดลมการระบายความร้อน หนึ่ง ตัวนะ ตัว sink ด้านในครับ เขาจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ทั้งก้อนเป็นแบบก้อนเลยนะ ก้อนใหญ่ๆ หนึ่งก้อนนะครับ แล้วก็การระบายความร้อนของเขาจะเป็นลักษณะแนวตั้งอย่างนี้ นะ พัดลมเป่าอัดลมออกด้านหลังท้ายการ์ดนะครับ ท้ายการ์ดนี่จะเป็นแบบเปิดมาก ก็คือจะไม่ได้มีอะไรมาปิดบังนะครับ ลมออกได้เต็มๆนะครับ แล้วก็สามารถออกด้านหน้านี้ได้ด้วย รายละเอียดส่วนอื่นการมีไฟไหมไม่มีนะครับ ธรรมดาหลักๆก็จะประมาณนี้ การเชื่อมต่อไฟเลี้ยงเนี่ยไม่มีนะครับ แต่ว่าเขาจะมีสล็อตเผื่อมาให้นะครับ น่าจะเป็นตัว พี ซี บี ลายเดียวกับตัวพวก หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti นะครับ ก็จะมีการต่อไฟเลี้ยงเพิ่มสำหรับ Overclock ที่สูงขึ้นมาอีก ก็ต้องทำปลั๊กไฟเลี้ยงเพิ่มนั่นเองนะครับ แผง พี ซี บี ด้านหลังครับเป็นสีดำนะครับ ไม่มี backplate ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัว sink ค่อนข้างมาแบบเรียบๆง่ายๆเนาะ มันคล้ายๆจะเหมือนหน้ารถแบทแมนอีกแล้วอะนะฮะ จะเป็นทรงอย่างนี้ขึ้นมา มีการเล่นลายนิดหน่อยสักๆนิดนึงนะครับทำเป็นลวดลายของ sink body เป็นพลาสติกบอกไปแล้วนะฮะ พอร์ตการเชื่อมต่อครับจะมี ดี วี ไอ ดี นะครับมาให้ หนึ่ง ช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ Display Port อย่างละช่องนะครับสำหรับการใช้งานพอร์ต ดี วี ไอ ดี เป็นสีดำด้วยนะฮะ ดูแล้วก็ดูขรึมสวยงามขึ้นนะฮะ โอเค ตัวการ์ดเป็นการ์ดขนาดเล็กๆนะครับ ไม่ได้มีรายละเอียดอะไรมากมาย เป็นการ์ดต้องบอกว่ารุ่นนี้มันจริงๆแล้วมันเป็นการ์ดที่ สำหรับคนงบน้อย หรือว่าคนที่ ไม่ได้เน้นความแรงอะไรมากมาย หมายถึงแบบเล่นเกม Extreme นะครับ ซื้อมาทำงานแล้วก็เล่นเกมเล็กๆน้อยๆได้อยู่แล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งในวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะเอามาทดสอบการเล่นเกมกันให้เพื่อนๆได้รับชมนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปติดตั้งลงเครื่องนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปสรุปในช่วงท้ายกันครับผม GTX หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ นี่เขียนไว้เลย จี พี ยู เป็น จี พี หนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับ เทคโนโลยี สิบสี่ นาโนเมตร ตัว Shader หกร้อยสี่สิบ DirectX ตรงนี้เขา support สิบสอง แล้วนะครับ เป็น Memory Type จี ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ Bus Width หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิต Memory Size สอง จิก นะครับ Bandwidth หนึ่งร้อยสิบสองจุดหนึ่ง จิก นะครับ จี พี ยู Clock อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ Memory อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง Boost หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบแปด นะครับ CUDA Core PhysX มีครบ ทีนี้ส่วนของสเปค ซี พี ยู ที่ใช้ครับ Core ไอ เซเว่น สี่เจ็ดเจ็ดศูนย์ เค นะครับ ไม่ได้ โอ ซี ใดๆนะ เมนบอร์ดใช้ของ ASUS นะครับ ตัว แซด แปดเจ็ด ส่วนของ Memory ครับ เป็น ดี ดี อาร์ สาม แปด จิก นะครับ วันนี้ก็ โอเค สเปคประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปทดสอบเกมแรกกัน Benchmark ของตัวเกม จี ที เอ ห้า แล้วก็เดี๋ยวเราไปดู Benchmark ของตัว Tomb Raider กันครับ มาดูส่วนของเกม จี ที เอ ห้า ครับ ต้องบอกว่าที่เราปรับไว้เนี่ยคือมันสูงสุดทุกอย่างนะ Memory เนี่ยเกินเลย สังเกตครับ กินไปสามจิกกว่า แต่ Memory ของตัว ตัวการ์ดเนี่ยมีแค่สองนะ ทีนี้เราอาจจะลดบางส่วนลงมานะครับ อย่างตัว เอ็ม เอส เอ เอ ปิดไปเลย ก็ยังเกินอยู่นะ ทีนี้เราไปปิดตัวคูณทั้งหมดเลย แต่ว่าทุกอย่างจะเป็น very high นะ texture ก็ very high ทุกอย่าง set ultra very high หมดนะครับ ปิดตัวคูณให้หมด นี่ก็ยังเกินอยู่ ขอลด texture ลดทุกอย่างลงมาเป็นเหมือนระดับ high ให้ทั้งหมด ลงมาเรื่อยๆ อันนี้ high high ค่อยๆปรับ ยังนะ ยัง ยังสุดอยู่ โอเค ทุกอย่างลงมาประมาณนี้แล้ว ลองลดอีกหน่อยนะ เดี๋ยวขออนุญาตลดตัว texture แล้วกัน normal เลยนะ โอเค เดี๋ยวเราทดสอบกับสเปคนี้แล้วกันนะครับ กับตัวตั้งค่านี้ว่าเป็นไงบ้าง เราไปดูส่วนของ frame rate กันเลย มาถึงช่วงสุดท้ายครับ ต้องบอกว่าตามที่เพื่อนๆได้เห็นยาวๆมาเลย มันค่อนข้างที่จะกระตุกเลยแหละนะ ก็ต้องบอกว่าอาจจะปรับ low ทั้งหมด อ่ะ ไม่ได้ต้องเป็น normal ทั้งหมดนะครับ คือปรับต่ำสุดเพื่อเล่นเจ้าตัว จี ที เอ ห้า นะครับ ก็ถือว่าเล่นได้นะ เพราะผมเคยเล่นตัวแบบว่าสเปคแบบต่ำสุดเลยนะฮะ ก็คือปรับ normal ทั้งหมดก็เล่นได้แบบพอถูถ่ายไปนะครับ ไม่ไม่เกิดความน่ารำคาญใดๆ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเกมต่อไปกันกับ Tomb Raider นะครับ ไปดู setting แบบโหดๆกันแล้วไปดูค่า frame rate ครับ มาถึงเกม Tomb Raider ครับ Tomb Raider เนี่ยขออนุญาตปรับเป็น Medium เลยนะ เป็น Medium Preset นะครับ เพราะว่าถ้าปรับสุดเนี่ยน่าจะไม่ไหวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราทดสอบกับตัว Medium Preset แล้ว มาดูค่ากราฟิกกันว่าเฟรมจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปดู benchmark กันเลย มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับของตัวการทดสอบมานี้นะครับเฟรมเฉลี่ยทั้งหมดอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดเก้าหก นะครับ ก็แบบแรกอยู่ที่ สามสิบสามจุดเจ็ดสี่ ฉากที่สองเนี่ยอยู่ที่ สิบเก้าจุดหนึ่งหก นะครับฉากที่สามอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดแปดห้า ฉากที่สองนี่ดูกินสเปคสุดๆเลย นะครับโดยรวมแล้วทั้งหมดค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดเก้าหก นะฮะ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์เนี่ยมันเหมาะกับพวกคนที่งบน้อยนะหรือว่า เล่นเกมที่แบบว่าไม่ได้สเปคสูงมากนะครับ ซึ่งมันสามารถเอามาทำงานได้อีกด้วย การทำงานของเขาค่อนข้างเงียบนะครับ ไม่ได้ไม่ได้มีเสียงที่จะดังรบกวนอะไรมากมายนะครับ ยิ่งเปิดพัดลมรอบแบบร้อยเต็ม ซึ่งตัวนี้เนี่ย แทบจะ ไม่ได้ยินเสียงเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็เป็นการ์ดที่มีขนาดเล็กที่เพื่อนๆสามารถเล่นเคสเล็กๆได้ด้วยนะครับ หรือว่าเป็นพวก ตามเครื่องร้านเกมนะครับ อันนี้น่าสนใจกับ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ตัวนี้ฮะ โอเคครับสำหรับบทความตัวนี้นะครับ มีผลคะแนนนะครับ ทรี ดี Mark ให้เพื่อนๆได้ทดสอบกัน แล้วก็ในเรื่องของอุณหภูมิความร้อนนะครับ เพื่อนๆสามารถติดตามชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอมพลีท ขีด ที วี ดอท คอม นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยที่ Facebook Fanpage เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช คอมพลีทโปรดักชั่น ครับสำหรับวันนี้ครับ ผมและทีมงาน Complete ที วี ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ